สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ที่เข้ามาศึกษาออนไลน์ทุกๆท่านนะครับ เรากำลังอยู่ในคอร์สพระสมเด็จวัดระฆัง พื้นฐานหรือว่าคอร์สเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะ ส่งความรู้ถึงพี่น้องทุกท่านให้ได้รู้ถึงพระสมเด็จวัดระฆังในมุมถึง360องศา วันนี้ก็ถึงวาระที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของพระสมเด็จหลังภาษาจีนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสมเด็จหลังภาษาจีนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพระสมเด็จที่สร้าง ในวาระใหญ่ ก็คือวาระของการเฉลิมฉลองการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ปีพ.ศ. 2411 นะครับเป็นวาระใหญ่ ที่มาที่ไปของสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนนั้นเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ว่า เบื้องต้นนั้นก็ถือว่าถ้าพี่น้องท่านใดยังไม่เข้าใจในวาระของการสร้าง นะครับ ในปีพ.ศ. 2411 ว่าสำคัญยิ่งใหญ่ขนาดไหนให้กลับไปดูในหัวข้อนะครับ ในเรื่องของพระวังหน้าวังหลังแล้วก็กรมท่าเราจะเข้าใจทั้งหมดถึงการเชื่อมโยงต่างๆของ การสร้างพระของสมเด็จโตในวาระของ มหามงคลที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือการครองราชย์ของรัชกาลที่ 5 นั่นเองพี่น้องที่รักครับ สำหรับสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนนั้นถือว่าเป็นศิลปะขั้น ประณีตนะครับมีความประณีตมีความบรรจงเอกลักษณ์สำคัญก็คืออักขระภาษาจีน ที่ปั๊มลงในพระสมเด็จนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นสัญลักษณ์ของตระกูล จะเป็น สัญลักษณ์ของคำมงคลต่างๆจะเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะครับเดี๋ยวเราศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปศึกษาเรียนรู้อาจารย์นันอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์ได้ add นะครับ Line Official ของอาจารย์นันเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกันในวาระต่อไปที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆที่อาจารย์นันจะส่งให้หรือคอร์สใหม่ๆที่พี่น้องจะได้สิทธิ์ก่อนในการ รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ยิงไปเลยครับนี่ที่ QR code นี้นะครับ ยิงไปเลยนะฮะ ต้องยิงทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นผลดีต่อพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านอย่างแน่นอนครับ เครดิตข้อมูลนะครับอาจารย์นันต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะครับขอบพระคุณตำราพระสมเด็จต่างๆที่อาจารย์นันมีซื้อมาศึกษาเรียนรู้เยอะมากๆพี่น้องที่รักครับเพราะว่าเราไม่มีทางอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วเรารู้ได้เราไม่มีทางศึกษาคืนเดียวแล้วเราเก่งได้เราไม่มีทางนะครับที่จะ แค่นิดเดียวแล้วเราก็สามารถที่จะสำเร็จทะลุปลุกโปร่งได้เพราะฉะนั้นการศึกษาพระเครื่องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาพระเครื่องเป็นการเรียนรู้ด้วยความรักความชอบด้วยจิตวิญญาณการศึกษาพระเครื่องเรามุ่งแต่ ด้านใดด้านหนึ่งใน3ด้านนี้ อาจจะได้แต่ว่า คอนเซ็ปต์จะแตกต่างกัน การศึกษาพระเครื่องนั้นถ้าเราแบ่งเป็น3เลน3แนวใหญ่ๆนะครับอาจารย์นันขอย้อนอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของพุทธศิลป์ พุทธศิลป์นั้น เป็นการศึกษาเชิงอนุรักษ์แน่นอน 1,000,000% นะครับเน้นศิลปะเน้นวัฒนธรรมเน้นยุคเน้นสมัย เน้นศึกษาประวัติศาสตร์ในองค์พระนะครับ อันที่สองพุทธคุณศึกษาหรือว่าเก็บสะสมพระเครื่องเพื่อมาใช้ในการ ป้องกันเราเพื่อมาใช้ในการเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเพื่อมาใช้ในการทำงานเพื่อมาใช้ในการส่งเสริมชีวิตต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ นักเลงสมัยโบราณทำกันอยู่ประจำนะครับแล้วก็จึงได้มีการสะสมมาถึงทุกวันนี้ อันที่3ก็คือพุทธพาณิชย์เกิดขึ้นหลังปีพ.ศ. 2500 มานี่เอง นะครับคือการซื้อมาขายไปคือการเช่า เช่าแปลว่าขายนะครับแต่ว่าทางพระนั้นสมัยก่อนไม่กล้าพูดคำว่าขายตรงๆก็เลยใช้คำว่าเช่าเพราะนั้นเช่าพระก็คือขายพระซื้อขายพระนั่นเอง พุทธพาณิชย์นะครับจะเน้นนะครับพิมพ์นิยมเน้นพิมพ์ที่คนนิยมเน้นพิมพ์ที่คนซื้อเน้นพิมพ์ที่ขายได้เพราะฉะนั้นถ้ามุ่งเน้นการศึกษาเชิงสากลเชิงพาณิชย์พุทธพาณิชย์อย่างเดียวอาจจะทำให้เราหลงลืมนะครับพระแท้อีกหลายๆบล็อกไม่พิมพ์ที่คนไม่เล่นไม่หาไม่สะสม เพราะฉะนั้นในเชิงอนุรักษ์จึงเป็นการศึกษา ทุกบล็อกทุกเนื้อทุกพิมพ์และจุดประสงค์ของอาจารย์นั้นก็คือต้องการให้ข้อมูลของพี่น้องทุกท่าน ทุกบล็อกทุกเนื้อทุกพิมพ์ในเชิงอนุรักษ์เพราะมันจะสามารถต่อยอดได้ไปทุกสาขาอาชีพทุกแนวทางนะครับ ขอบคุณตำราขอบคุณเว็บไซต์ Royal Buddha Siam .wordpress.com นะครับท่านทำไว้สุดยอดมีพระในตำนานมากมายให้เราได้ศึกษาเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าไปศึกษานะครับ เว็บไซต์บุญโตสมเด็จ .blogspot.com นะครับหรือว่าเพจบุญโตซึ่งอาจารย์นันก็ใช้บริการท่านอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมากนะครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะครับ ปวเรศกรุงสยาม .com เป็นเว็บไซต์ของท่านอาจารย์เศรษฐพรก็มีข้อมูลมากมายให้พี่น้องได้ศึกษานะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Facebook ของอาจารย์นุชทอแสงประกายซึ่งถือว่าท่านก็เก่งเป็นเซียนพระผู้หญิงนะครับที่เก่งมีข้อมูลเยอะแยะนะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกซะด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการศึกษาเชิงอนุรักษ์เท่านั้นนะฮะพี่น้องไม่ใช่เพื่อเอามาฟันธงว่าพระใครเก๊ใครแท้จุดประสงค์ของอาจารย์นั้นไม่ใช่แบบนั้นนะฮะจุดประสงค์ของการอาจารย์นั้นก็คือสำหรับคนที่ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะ เข้าใจส่วนตัวแล้วก็เพื่อที่จะดูพระที่บ้านหรือเพื่อที่จะ เอาตัวรอดได้ในสภาวะปัจจุบันแต่ไม่ได้สอนให้ใครเป็นเซียนนะครับเพราะอาจารย์นั้นก็ไม่ถึงขั้นนั้นอาจารย์นั้นแค่คนที่ศึกษาเรียนรู้พระเครื่องมาตลอดชีวิต แล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นเซียนนะครับเป็นแค่ผู้ศึกษาพระเครื่องแล้วก็จะมาแบ่งปันข้อมูลความรู้เท่านั้นเองนะครับ เรากลับมาในเรื่องของสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีน ก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นก็ย้อนมาที่ไทม์ไลน์สมเด็จโตเหมือนเดิม ทำไมเราต้อง ฉายภาพนี้ให้พี่น้องเห็นบ่อยๆก็เพราะว่าภาพนี้ภาพเดียวถ้าเราเข้าใจเราอธิบายสมเด็จโตได้ครบทุกมิติอธิบายได้ทุกบล็อกอธิบายได้ทุกยุคอธิบายที่มาที่ไปได้นะครับไม่ว่าจะอธิบายเชิงประวัติศาสตร์อธิบายเชิงของยุคอธิบายในเชิงของพศอธิบายในเชิงของราชการอธิบายได้ทั้งนั้นถ้าเราเข้าใจนะครับ วันนี้ ถ้าเรา ถามว่าพระสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนอยู่ยุคไหนคำตอบก็คือยุคกลาง ไม่ใช่ยุคกลางคำตอบก็คือยุคปลายนะครับอาจารย์พูดผิดต้องขออภัย ยุคปลายตอนต้นนั่นเองก็คือปีพศ2411นะครับถือว่าเป็น ปีที่ รัชกาลที่4สวรรคตนะครับรัชกาลที่5ขึ้นครองราชย์นะครับปีนั้นแหละครับมีการสร้างพระอย่างมโหฬาร สร้างอย่างมากมายที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ประเทศไทยเคยสร้าง แล้วก็ถูกกลบลืมนะครับ ถูก บางคนบอกว่าพระยุคนี้ไม่มีการสร้างไม่มีได้อย่างไรครับร.5ขึ้นครองราชย์ไม่มีได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงไม่มีสมเด็จโตก็ยังอยู่แต่มีชีวิตอยู่ความเป็นจริงนะพี่น้องนึกถึงความเป็นจริงนะว่ามันจะมีหรือไม่มีนะฮะเราจะไปมโนตามใครหรือตามคนตามอะไรนะเรานึกถึงความเป็นจริงนึกถึงประวัติศาสตร์นะครับที่เขาทำเขานะมันต้องมีสิครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเป็นจริงเราจะไม่เข้าข้างใครแล้วไม่ไปยึดหลักของใครแล้วมาฟันธงใครอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับเราต้องอยู่ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ย้อนกลับภาพนี้ให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้พี่น้องสามารถศึกษาได้นะครับในคลิปในเรื่องของวังหลังวังหน้ากรมท่านะครับนะ11 พฤศจิกายน 2411 เป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์พระชนมายุท่านตอนนั้นอายุ 15 พรรษาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน ผู้สำเร็จราชการก็คือเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค ท่านเป็นพี่ชายของท่านท้วมบุญนาคซึ่งเป็นเจ้ากรมท่า สองคนนี้นะครับตระกูลบุญนาคยุคนั้นถือว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินละนะฮะเพราะว่าท่านท้วมบุญนาคเนี่ยเป็นเจ้ากรมท่าก็มีหน้าที่คล้ายๆกระทรวงการคลังในสมัยนั้น ท่านช่วงบุญนาคก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทนก็ใหญ่สุดแล้วนะครับ ก็มีดำริที่จะสร้างพระนะครับโดยการที่เฉลิมฉลองวาระที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์ก็ไป เชิญชวนทุกหน่วยงานทุกองค์กร เจ้ากรมท่านะครับ สมเด็จโตนะครับวังหน้าวังหลังหนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือ ชาวจีนสมาคมชาวจีนต่างๆก็มาร่วมนะครับเมื่อชาวจีนมาร่วมก็เอาเลยครับก็เอาพวกเศษทองเอาพวกมวลสารที่มาจากประเทศจีนโดยเฉพาะปูนเพชรนะครับโดยเฉพาะปูนเพชรเดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาในเรื่องของปูนเพชรเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ในคอร์สนี้เลยครับ เป็นคอร์สที่อาจารย์นันอยากจะทำออกมาให้คุ้มค่าที่สุดถึงแม้จะเป็นคอร์ส basic ก็แล้วแต่นะครับมีไม่ต่ำกว่า10หัวข้อในราคา จริงๆแล้วมูลค่ามันน่าจะประมาณสัก 4-5 พัน ถึง 10,000 นะครับแต่ว่าอาจารย์นันต้องการให้ราคาแค่999 บาทเพื่อให้เข้าถึงทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจเรื่องพระสมเด็จได้นะครับ ความเป็นมาของพระสมเด็จหลังภาษาจีนถ้าเราจะอธิบายในรูปของ ภาษาก่อนนะครับในรูปของตัวหนังสือก่อนที่เราจะไปดูองค์พระกัน ด้วยความศรัทธานะครับของประชาชนที่มีต่อสมเด็จโตนะครับทุก ชนชั้น นะครับทุกชนชั้นเลยนะฮะ ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชนไล่มาตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดายันในหลวง ยันพระเจ้าแผ่นดินก็ศรัทธาในสมเด็จโตทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็พูดถึงสมเด็จโตนั้นในเรื่องของมวลสารในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะหลังภาษาจีนนั้นเมื่อมีการจะสร้างนะครับพ่อค้าชาวจีนก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันระดมทุน ช่วยกัน แกะ ช่วยกันไปกดบล็อกไม้พิมพ์ช่วยกันทำบล็อกไม้พิมพ์มีทั้งที่สร้างที่วัดมีทั้งที่เอาไปกดที่ในร้านรวงของตัวเองแล้วก็มาสมเด็จโตปลุกเสกต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพระที่ทันสมเด็จโตนะครับสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนนะครับ มีการสร้าง นะครับถึง 84,000 องค์ในวาระนั้นนะครับแล้วชาวจีนก็มีการ ช่วยกันกดช่วยกันสร้างนะครับออกมาเป็นสัญลักษณ์มากมายไม่ว่าจะเป็น ร่องสวนไม่ว่าจะเป็นหลังหมอนหรือหลังรวงผึ้งหรือหนังขนมอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีหลังภาษาจีนที่เป็นสัญลักษณ์ของ ชื่อแท้ร้านค้าต่างๆและก็คำมงคลต่างๆนี่คือที่มาที่ไปคร่าวๆนะครับเนื่องจากความศรัทธาของชาวจีนพอรู้ว่าสมเด็จโตจะสร้างพระเพื่อเฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่5ทุกคนก็ให้ความร่วมมือทุกคนก็อยากจะมีสัญลักษณ์ทุกคนก็อยากร่วมในการกระทำในครั้งนี้นะครับ จึงมีชาวจีนนะครับได้ มาเป็นเจ้าภาพมากมายนะครับแน่นอนอยู่แล้วมาร่วมเป็นเจ้าภาพมากมายแล้วก็ พอทำเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาไปเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าบุญบารมีของตระกูลใส่โถใส่เบญจรงค์ใส่อะไรเก็บไว้นะครับคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่มีเงินเพราะฉะนั้นจะไม่ขายพระไม่ขายพระกินแน่นอน ยกเว้นการเวลาผ่านมา 2-3 ชั่วอายุคนนะครับความคิดคนอาจจะเปลี่ยนเราจึงมีโอกาสเห็นสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนสมัยแรกๆไม่มีโอกาสเห็นครับไม่มีโอกาสเห็นเพราะว่าใครทำก็เก็บ แล้วก็มอบให้กับญาติพี่น้องเก็บนะเป็นเขาเรียกว่ามงคลต่อชีวิต เราจึงไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับไม่มีลงหนังสือไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสมเด็จหลังภาษาจีนนี้ก็ไม่แตกต่างจากสมเด็จสายวังที่ทำแล้วก็เก็บเข้าวังหรือมอบให้กับชนชั้นสูง เราจึงถูกนะครับว่าตีเก๊ตีผิดพิมพ์ตีไม่มีในสารระบบซึ่งเป็นคำพูดที่บาปมากๆนะครับถ้าใครศึกษาในเชิงอนุรักษ์นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องศึกษาเรียนรู้ให้รู้จริงก่อนที่จะพูดออกไปนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พระสมเด็จไม่ได้มีไม่กี่องค์อย่างที่เราคิด มีมากมายอาจจะมากเพียงพอสำหรับประชาชนทุกๆคนก็ได้นะครับที่สมเด็จโตสร้างมานะครับ บล็อกแม่พิมพ์นั้น ในปีพ.ศ. 2411 นั้นถือว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ มีความละเอียดนะครับมีความงดงามและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการบดมวลสารนั้นนะครับใช้ เครื่องบดยานะครับใช้เครื่องบดไม่ใช่การตำทีละครกเพราะว่ามันสร้างมากนะครับในปีพ.ศ. 2411 มันสร้างทีเดียวมากเป็น 80,000 เป็นอะไร เป็นเยอะมากนะสร้างเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น บล็อกแม่พิมพ์จะต้องเป็นช่างหลวงแกะประณีตแน่นอนนะครับทั้งบล็อกมาจากวัดระฆังทั้งบล็อกที่มาแกะเพิ่มใหม่ บล็อกที่แกะเพิ่มใหม่จะเป็นบล็อกที่ มีเอกลักษณ์ก็คือมีความอวบอ้วน ล่ำสันองค์พระเส้นซุ้มอวบอ้วนหนาใหญ่นะครับ เอาบล็อกของวัดระฆังมาประยุกต์ขึ้นอีกทีหนึ่งทำให้อวบอ้วนล่ำสันนะครับ มวลสารต่างๆมวลสารหลักคือจากวัดระฆังนอกจากนั้นยังมีมวลสารจากสายวังไม่ว่าจะเป็น เพชรพลอยอะไรต่างๆที่มาจากสายวังหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือเม็ดพระธาตุหรืออะไรต่างๆนะครับและก็ยังมีปูน เพชรหรือว่าปูนกังไสนะครับที่ ชาวจีนนะครับแน่นอนการทำมาค้าขายเมืองจีนนั้นการที่จะเอาปูนเพชรมามันง่ายนะครับก็มีเนื้อปูนเพชร นะครับ มีความละเอียดนะฮะข้อ3นี้โดยใช้เครื่องบดยาแทนการโขลกตำเพราะว่า เราจะมัวตำอยู่ทีละครกละครกมันไม่ได้นะครับเพราะว่าทำทีเป็นหมื่นๆองค์แล้วก็ต้อง มีความประณีตสูงมีความละเอียดเพราะฉะนั้นเนื้อก็จะละเอียดแล้วก็ผสมกันได้ดีกับมวลสารนะครับ อาจจะมีการแตกลายงามีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ วรรณะมีทุกสีนะครับมีทุกสีนะครับเพราะว่าพระสร้างใน ปี 2411 นั้นเป็นการสร้างที่หลากหลายมวลสารทั้งพิมพ์ทรงทั้งมวลสาร เพราะฉะนั้นมีทุกสีนะครับสีเหลืองหอระดานสีน้ำตาลสีดำสีดำผงใบลานนะครับสีเบญจสิริแล้วก็สีสิริมงคลต่างๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามีทั้งแดงเหลืองชมพูเขียวสีฟ้านะครับสีส้มสีม่วงสีขาวสีดำครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาแบบนี้เราไม่เข้าใจแบบนี้พี่น้องครับเราเห็นพระสมเด็จที่เป็นสีขาวสีแดงสีอะไรพวกนี้โดยมากจะโดนเขี่ยออกแล้วก็บอกว่าผิดพิมพ์ไม่มีการสร้าง โดยไม่ได้ส่องดูว่าความยุบความย่นเนื้อหาความเก่าเอกลักษณ์การพิจารณาหลักการของพระสมเด็จที่เราใช้หลักของการสี่หอสี่ยอสี่มอสี่จอสี่นอนั่นเราไม่ได้ใช้หลักนั้นมาส่องเลยเราเจอสีพวกนี้พอไม่เหมือนกับองค์ที่ในหนังสือไม่เหมือนกับที่เป็นพิมพ์นิยมก็เขี่ยออกเขี่ยออกบอกเป็นผิดพิมพ์นะครับ เราจะเล่นอย่างนั้นก็ได้นานาจิตตังนะครับแต่สำหรับอาจารย์นันนะครับเรา สะสมแบบ มีความรู้นะครับแบบมีสตินะครับแล้วก็ แบบ ไม่แคร์สื่อพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าเงินของเราอาจารย์นั้นก็อยากให้พี่น้องเป็นอย่างนี้ พระพี่น้องจะเช่าในสายสากลก็ไม่เป็นไรนานาจิตตังถ้าจะเช่าในสายรักก็ไม่เป็นไรนานาจิตตังแต่เราต้องเช่าบนพื้นฐานของความรู้ไม่ใช่เช่าบนพื้นฐานของใครมากอกหูเรานะฮะพี่น้องที่รักหลายครับบนพื้นฐานของความรู้บนพื้นฐานของการพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับไม่ใช่บนพื้นฐานของ คนนี้บอกแท้ต้องแท้คนนี้บอกเก๊ต้องเทไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราควรจะเป็นการศึกษาเรียนรู้แบบคนยุคใหม่ก็คือมีเหตุมีผลรองรับในตัวเองนะครับ ที่สำคัญครับมวลสารนะครับเป็นมวลสารมงคลต่างๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นผงทองรูปคนก็คือแร่ทองนะครับจากทองเนื้อเก้าจากอำเภอบางสะพาน ว่าผงแร่รัตนชาตินะครับมีทั้งสีม่วงสีครามสีเงินสีฟ้าสีเหลืองสีส้มสีแดงสีชมพูสีดำแล้วก็ผงเหล็กไหลไพลดำอีกนะครับเพราะฉะนั้น พระที่สร้างปีพ.ศ. 2411 จึงเป็นพระที่ สุดยอดอภิมหาอลังการแล้วก็เป็นที่สุดของพระสมเด็จเลยแต่โดนบอกว่าเก๊โดยบอกว่าผิดพิมพ์โดนบอกว่าไม่มีในสารบบก็ไม่เป็นไรครับแต่สำหรับคนที่รู้เขาจะเก็บ สำหรับคนที่รู้อย่างอาจารย์นั้นก็เก็บยิ่งเป็นพระเครื่องนอกสายตาเซียนยิ่งราคาถูกยิ่งมีคุณค่ายิ่งเก็บง่ายพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นอกนั้นก็ยังมีเนื้อหินอ่อนหรือว่าหินศิลาธิคุณนะครับเป็น ก็เรียกว่าเสาหินอ่อนที่วัดระฆังแตกหักนะครับสมเด็จโตก็เอามาบดนะครับทำเป็นเนื้อพระ อาจจะมีไม่มากนะครับเนื้อหินศิลาธิคุณนะครับใครมีก็ถือว่าเป็นบุญบารมีขั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับ การพุทธาภิเษกนะครับวันนี้เราต้องจัดหนักหน่อยเพราะว่าเป็น คอร์สที่สำคัญนะครับเป็นเนื้อหาที่สำคัญถ้าพี่น้องเข้าใจเรื่องนี้พี่น้องก็จะย้อนกลับไปศึกษาพระได้ ว่ามันเป็นอย่างนี้หนอมันเป็นอย่างนี้หนอมันเป็นอย่างนี้หนอตอบคำถามในหัวใจเราได้ตอบคำถามในสายตาเราได้นะครับไม่ใช่ดูพระสมเด็จก็ไปเล่หาคนนู้นคนนี้ดูพระสมเด็จทีไปตะเวนหาคนนู้นคนนี้ดูพระสมเด็จทีไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามัน อาจารย์นนว่าดีที่สุดคือเรามีความรู้เองนะครับ มาดูพิธีพุทธาภิเษก ในปีพ.ศ. 2411 ว่าเป็นพิธีหลวงยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ในพิธีนั้นนะครับสมเด็จโตเป็นองค์ประธานแล้วก็มีคณะสงฆ์ต่างๆนะครับจากวัดต่างๆทั่วประเทศที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับหลวงปู่คำนะครับหรือว่าหลวงปู่จาดหรือว่าพระเกจินะครับในยุคนั้นทั้งหมดถูกเชิญมาทั้งหมดเพราะว่าเป็นพิธีหลวงนะครับ ร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดบวรวัดบวรนี่ถือว่าเป็นวัดที่ สร้างพระกิ่งปวเรศเป็นวัดที่รัชกาลที่4บวชนะครับเป็นวัดที่เป็น วัดในวังเป็นวัดที่ถ้า ในหลวงจะบวชถ้าพระมหากษัตริย์บรมวงศานุวงศ์บวชจะวัดที่บวชที่วัดบวรนะครับและผู้ที่มีส่วนในการร่วมนะครับทำร่วมคิดร่วมสร้างนะครับก็คือร.4นะครับพระปวเรศสมเด็จโต3ท่านนี้เป็นคนที่มีส่วนสำคัญมากในเรื่องของการสร้าง พระกริ่ง นะครับพระกริ่งนะครับโดยรัชกาลที่4กับพระปวเรศวริยาลงกรณ์แล้วก็สมเด็จโตถ้าพระสมเด็จก็จะเป็นสมเด็จโตเป็นหลักนะครับ อยู่ในยุคสมัยเดียวกันแล้ววัดบวรนี่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่าร.4บวชนะครับที่วัดบวรนี่แหละแล้วก็เป็นคนที่ตั้งนะครับนิกายธรรมยุตนะครับ ขึ้นนะครับจนมีถึงมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในคราวนั้นนะครับได้ถวายนะครับให้กับพระมหากษัตริย์และบรมวงศานุวงศ์และก็ข้าราชการท่านผู้ใหญ่มาถึงพระที่ทำในปีพ.ศ. 2411นะครับ ก็แน่นอนถวายพระมหากษัตริย์แน่นอนถวายบรมวงศานุวงศ์นะครับแน่นอนถวายข้าราชบริพารนักธุรกิจที่เป็น คนที่มีส่วนในการร่วมสนับสนุนและที่เหลือก็บรรจุในเจดีย์นะครับวัดพระแก้วนะครับ จะเห็นว่าแจกจ่ายกับประชาชนนั้นน้อยมากนะครับทั้งที่พระสร้างเยอะทำไมถึงน้อยมากเพราะว่าเป็นการสร้างในวาระพิธีหลวงไม่ใช่การสร้างแบบทำไปแจกไปเหมือนสมเด็จโตนะครับวัดระฆังของสมเด็จโตคือทำไปแจกไปทำไปแจกไปทำไปแจกไปให้กับชาวบ้านเวลาท่านไปบิณฑบาตนะครับ แต่ วัด วังหน้าปีพ.ศ. 2411 นี้นะครับเป็นการสร้างเพื่อกษัตริย์เป็นการสร้างเพื่อ ข้าราชบริพารชั้นสูงเป็นการสร้างเพื่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และนักธุรกิจและก็กลุ่มชาวจีนนะพี่น้องที่รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงมีการเก็บรักษาอย่างดีไม่มีการแจกจ่ายทั่วไปนะครับถึงบางอ้อหรือยังครับว่าทำไมนะครับพระส่วนนี้จึงถูกตีเก๊ถูกตีผิดพิมพ์ ถูกตีไม่มีการในสร้างในสารบบถูกตีไม่มีการบันทึกนะครับก็เนื่องจากว่าคนรวยไม่จำเป็นต้องขายพระกินไม่จำเป็นต้องนั่นนะครับสมัยก่อนก็จะมีการเก็บนะฮะแต่ละตระกูล เรามาดูว่าพุทธลักษณะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับปวเรศกรุงสยาม .com ของท่านอาจารย์เศรษฐพรนะครับเป็นรูปที่งดงามนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ ทำไมถึงเป็นเนื้อทองคำก็เพราะว่าชาวจีนที่เยาวราชนะครับเป็นเจ้าของร้านทองอยู่แล้วสมาคมร้านทอง เป็นไปได้แน่นอนที่ต้องมีการสร้างเนื้อทองคำนะครับ ใครบอกเป็นไปไม่ได้มีอยู่2อย่าง1คือไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้2ไม่เคยเห็นนะครับ ก็แล้วแต่นานาจิตตังแต่สำหรับด้วยเหตุด้วยผลอาจารย์ว่าเป็นไปได้นะครับพี่น้องก็ลองพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลทั้งลักษณะของพิมพ์ทรงทั้งลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์ต่างๆพุทธลักษณะนะครับ หลังภาษาจีนนี้จะเป็นลักษณะจีนที่จมลงไปนะครับ หลังภาษาจีนนั้นจะมีทั้งจีนจมลงไปแล้วก็จีนที่นูนนะฮะแต่ว่า สำหรับคนที่อ่านภาษาจีนออกก็จะได้เปรียบนะครับ นี่ครับนี่ก็คือเนื้อปูนเพชร อันนี้ก็มาจากเว็บไซต์ของอาจารย์เศรษฐพรนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ เราต้องให้เครดิตภาพนะครับภาพต่างๆที่มาต้องให้เครดิตนะครับไม่ใช่ของอาจารย์นันก็คือไม่ใช่ของอาจารย์นัน ของท่านอาจารย์เศรษฐพรของปวเรศกรุงสยามก็คือของท่านปวเรศกรุงสยามนะครับเราไม่ได้เอาภาพเหล่านี้มาเป็นเครดิตของตัวเรานะครับแต่เราขอเพื่อที่จะมาเป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้เห็นว่าบล็อกแม่พิมพ์ของปีพ.ศ. 2411 นั้นมีลักษณะอวบอ้วนล่ำสันเส้นซุ้มหนาใหญ่องค์พระอวบอ้วนนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างอวบอ้วนหมดทุกอย่างล่ำสันทุกอย่างแสดงถึงความมั่งมีสีสุขความอุดมสมบูรณ์พี่น้องที่รักครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังภาษาจีนแบบจมนะครับ องค์นี้เป็นหลังภาษาจีนแบบนูนนะมีอักขระเดียวนะครับอ่านว่าอย่างไรอาจารย์ไม่ทราบนะครับแต่ว่า รู้ว่าเป็นลักษณะนูนนะครับแล้วก็เป็นเนื้อปูนเพชร แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะครับถ้าพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิเราจะเห็นนะครับเส้นสังคติตรงนี้ชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มหนาใหญ่นะครับองค์พระอวบอ้วนเป็นเอกลักษณ์นะครับ ขอบคุณปวเรศกรุงสยามด้วยนะครับ องค์นี้ก็จากอาจารย์เศรษฐพรเช่นเดียวกันปวเรศกรุงสยามนะครับองค์นี้ก็จะเป็นลักษณะของพระที่ ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับรักน้ำเกี้ยงจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวหัวข้อต่อๆไปเราจะได้มีโอกาสได้เรียนเรื่องรักนะครับ นี่ครับรักน้ำเกี้ยง เป็นลักษณะของอักขระ นะครับยันนูนนะฮะยันภาษาจีนนูนขึ้นนะครับ อันนี้ภาษาจีนจมนะครับองค์นี้ก็เป็นลงรักน้ำเกี้ยงเช่นเดียวกันจากปวเรศกรุงสยามนะครับกราบขอบพระคุณนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ บล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลเห็นไหมครับสมดุลสมดุลสมดุลนะฮะ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อปูนเพชรจากปวเรศกรุงสยามเช่นกันครับกราบขอบพระคุณนะครับเนื้อ นะครับเป็นยันนูนนะครับเป็นอักขระภาษาจีนนูนขึ้น แล้วขณะเดียวกันนะครับบล็อกแม่พิมพ์เป็นพิมพ์จักรพรรดินะครับก็คือเส้นซุ้มหนาใหญ่อวบอ้วนนะครับ องค์นี้มาจากนะครับ Facebook ของท่านอาจารย์นุชทอแสงประกายนะครับก็จะเป็นลักษณะของยันนะครับสี่ตัวที่แปลออกมาแล้วนะครับ มั่งมีสีสุขนะฮะมั่งมีสีสุขท่านอาจารย์ท่านก็แปลให้นะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์นุชทอแสงประกายนะครับ นี่ครับนี่ก็มาจากของอาจารย์นุชทอแสงประกายนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเนื้อดินหอระดาน ดินหอระดานจะเป็นลักษณะสีออกเหลืองๆแล้วก็แตกระแหงแบบนี้แหละครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ นี่ครับดินหอระดานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีลักษณะสีแดงๆนะครับสีแดงๆนี้น่าจะเป็นไม่ปูนกินหมากก็ว่านสบู่เลือดประมาณนั้นนะครับ ลักษณะของอักขระก็จะเป็นอักษรจมนะฮะ องค์นี้อักษรจมเช่นเดียวกันนะครับเป็นลักษณะของ สีดำหินเนื้อผงใบลานนะครับผงเขาเรียกว่าเนื้อผงใบลานนะฮะ ผสมปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีลักษณะของ แร่ทองบางสะพานนะครับเป็นเกล็ดแร่ทองบางสะพานด้วยนะครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นุชทอแสงประกาย อาจารย์นุชทอแสงประกายเช่นเดียวกันครับ อักขระจมนะครับแล้วก็แร่ทองบางสะพานองค์นี้ออกเป็นเนื้อสีฟ้าน้ำทะเลเห็นไหมครับ ดินหอระดาน เป็นเนื้อสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ ดินหอระดานออกเป็นสีลักษณะสี ปูนกินหมากหรือบ้านสบู่เลือดจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นบล็อกไม้พิมพ์ที่มีหน้ามีตามีจมูกนะครับ กราบขอบพระคุณภาพอาจารย์นุชทอแสงประกายนะครับ อันนี้อาจารย์นุชทอแสงประกายเช่นเดียวกันนะครับจะให้เราเห็นว่า ความคำแปลต่างๆนะครับนี่ครับแปลว่าเจ้านคร อันนี้แปลว่าอะไรครับปัญญาบารมีเห็นไหมครับจะเป็นคำมงคลทั้งสิ้นนะครับอันนี้แปลว่าเจ้าสัวนะครับ อันนี้แปลว่าปลอดภัยสันติสุขปลอดภัยเห็นไหมครับขอบคุณอาจารย์นุชทอแสงประกายอีกครั้งครับ อันนี้แปลว่ากษัตริย์แซ่แต้หมายถึงพระเจ้าตากนะครับนี่ฮะกษัตริย์แซ่แต้ อันนี้แปลว่าแซ่ซื้อนะครับเป็นตระกูลนะตระกูลหนึ่งนะครับ อันนี้ สุภาพมงคลอันนี้แซ่เตี่ยนะครับนี่ครับข้างหลังเห็นไหมครับ อาจารย์ไปเร็วหน่อยเพื่อนน้องย้อนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแซ่ล้อ อันนี้คืออะไรครับสมเด็จโตอุปถัมภ์นะฮะเห็นไหมครับ เนื้อหาหลากหลายมากเราเห็นว่าเนื้อหาหลากหลายไหมครับหลากหลายมากสีสันก็หลากหลายมากเป็นเอกลักษณ์ของพระปีพ.ศ. 2411 นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เรานำมาให้พี่น้องดูว่าสมเด็จวัดระฆังหลังภาษาจีนนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรมีพุทธลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ใครเป็นคนสร้างบ้างใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ส่วนนะครับพี่น้องจะนำไปต่อยอดระดับไหนนั้นอาจารย์นันก็สุดแล้วแต่นานาจิตตังนะครับแต่หวังว่าพี่น้องจะได้ประโยชน์ได้มุมมองที่กว้างขึ้นในการพิจารณาพระเครื่องได้ด้วยตัวเองครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ